คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ จันทร์แจ่ม เจ้มจ้นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะมาวิ่งรถกันนะ วันนี้นะคะ เท่าที่ดูก่อนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ย เหรียญวันนี้ตกลงมานะคะ เหลือประมาณ เท่าไหร่นะ 7.12 7.21 CCAR นะคะ ประมาณวันนี้นะ ก็จากเมื่อวานที่ขึ้น วันนี้ก็ลงนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ในทุกวินาทีจริงๆสำหรับเหรียญนะคะทุกคน รอบนี้ ดีเนาะ อันดับ2อะ <laughs> ทางเราก็ดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังมีหน้าใหม่เข้ามาเล่นอยู่เรื่อยๆไหม เผื่อใครที่เข้ามาดูจันแล้ว ลองไปเล่นลองไปศึกษากันดูเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง ผลตอบรับในแต่ละวัน เชื่อว่ามีหลายคนนะคะ ที่อยากจะลองเล่นและเข้าไปลองเล่นกันแล้ว ตัวจันเองนะคะ จันคิดว่าถ้าตอนนี้เข้ามาเล่นเนี่ย ก็ได้ที่3 ได้ที่3จ้ะ ยังไม่ตกอันดับนะจ๊ะ ทางเรานะคะยังอยู่รอดปลอดภัยเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นคนที่เขาอย่างงี้ค่ะว่าซื้อตอนนี้ก็ดี เพราะว่าราคาเนี่ยมันตกนะคะ บางคนอ่ะเข้าไปในตอนที่เหรียญนะคะ อยู่ที่ประมาณ 12-13 บาทก็มีนะ แต่ตอนนี้ค่ะเราก็คืออยู่ที่ 7 บาทจ้ะ เห็นนะ จันเข้าตอนประมาณ 6 บาทประมาณนี้นะคะ ที่2จ้า หากมีคนเคยถามว่า เข้าตอนนี้ทันไหม เข้าตอนนี้จะได้เท่าไหร่นะคะ ตอบเลยว่าไม่มีใครตอบได้นะคะ ด้วยความผันผวนของตัวเลข ความผันผวนของเหรียญนะคะ ไม่มีใครบอกได้จริงๆค่ะว่าถ้าคุณเข้ามาคุณจะทันไหม คุณเข้ามาคุณจะได้เท่าไหร่ มันตอบยากมาก จะให้มานั่งคิดเป็นคะแนนเป็นตัวคำนวณออกมาเนี่ย มันมีละค่ะ แต่คิดว่ามันน่าจะยาก เริ่มคันใหม่กันเลยนะคะ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่คอมมอนค่ะ อย่างเดียวเลยที่แนะนำคือ ถ้าเรารับความเสี่ยงได้ รับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ จันว่า ทุกคนก็เล่นได้ มีเงินทุนแล้วหนึ่ง อย่างเช่นเนี้ย มันเปิดกล่องได้2กล่องใช่ไหม แล้วเรามีงบแค่ เรามีแค่ งบแค่กล่องเดียวอะไรเงี้ย ก็ซื้อได้ ก็วิ่งไปก่อนคันเดียว บางคนใช้วิธีโดยการได้ทุนมาก็เอาทุนกลับมาเล่นต่อ พอกลับเอามาเล่นต่อแล้วเนี่ย ก็จะได้หมุนไปเรื่อยๆ แต่บางคนเมื่อได้กำไรมานะคะ ก็เลือกที่จะเก็บ ออกเสียงควบกล้ำทำไมเนี่ย บางคำก็ไม่ต้องควบกล้ำก็ได้จัน ก็เอาไปเก็บนะคะ เอาไว้ หลายๆคนก็เลือกหลายวิธี อาจจะเอาเงินไปลงทุนกับเกมอื่นตัวอื่นก็มีนะคะ แล้วแต่บุคคลเลย เรื่องพวกนี้นะคะ เราต้องจัดสรรเองนะคะ ที่2อีกแล้วจ้า วันนี้ดูจริงจังเนาะ นาน่ากำลัง คิดว่าจะทำ คลิปใหม่นะคะ นอกจาก คลิปการขับรถวนไปวนมาวนไปวนมานะคะ ก็อยากจะทำอย่างอื่นด้วย แต่ขอรอเวลาลงมือทำ แล้วก็กำลังคิดชื่อรายการด้วย นี่เป็นคนความพยายาม เคยอ่านหนังสืออยู่นะ เขาบอกว่า บางคนอ่ะ ก็ไม่ได้เหมาะที่จะต้องพยายามขนาดนั้น บางคนไม่ต้องพยายามก็สามารถสำเร็จได้ บางคนต้องใช้ความพยายามขั้นสุดของตัวเขาเอง หรือมากกว่านั้น เพื่อให้ตัวเองอ่ะ ประสบความสำเร็จ จันไม่รู้ว่าจันต้องพยายามแค่ไหนถึงจะประสบความสำเร็จกับคลิปนี้นะคะ หรือว่าทุกๆคลิปที่ทำนะ เนี่ย อย่างเงี้ย ที่4เนี่ยมันสมควรไหม เนี่ย ที่4สมควรไหมถามก่อน <laughs> ไม่ควร และแล้วนะคะ ก็ได้ที่4มารอบหนึ่งนะ ทางเราเช็คดูแล้วว่า วันนี้ น่าจะน้อยกว่าเมื่อวาน 22.5 ว่าแล้วเชียว 26 48.5 วันนี้น้อยกว่าจริงๆด้วย มาใส่เลยจ้ะ 48.5 ได้ 349.26 เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำกันเลย คิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูก็คงจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเกมแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็เหมือนๆกัน นั่นก็คือการเราจิ้มกดแล้วก็รถวิ่งไป พอหมดเวลารถมันก็จะขึ้นออกมาว่าคุณได้ที่เท่าไหร่ EXP เท่าไหร่อะไรแบบนี้ ทุกอย่างก็คือการลงทุนนะคะ และมีความเสี่ยงพอสมควรนะคะ ก็สำหรับจันแจ่มเจ้มจ้นคนนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ Make My Day ของเพื่อนๆ ทุกๆคนนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่เจอกับสิ่งที่ทำ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับจันแจ่มเจ้มจ้น มาดูว่าคลิปหน้ามีการแบบตัดคลิปเปลี่ยนไปไหม มากกว่านี้ไหม จะพยายามให้มันดีขึ้นในทุกๆคลิปที่เพื่อนๆได้มาดูจะได้ไม่เบื่อไม่จำเจแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่ บาย